รถเมล์โพสต์อวดท้องโตใกล้คลอด แฟนๆนับถอยหลังรอกันแล้วสำหรับนักแสดงและพิธีกรสาวรถเมล์คนึงนิดที่ตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องลูกคนแรกอยู่ ซึ่งตอนนี้รถเมล์ก็ท้องแก่ใกล้คลอดเต็มทีแล้ว อีกไม่นานก็จะได้เห็นหน้าตาของเบบีกันแล้ว โดยที่ผ่านมานั้นทางด้านของสามีอย่างบอลสเมธก็ดูแลภรรยากับลูกในท้องมาเป็นอย่างดีตามใจภรรยาสุดๆ นอกจากนี้รถเมล์ก็ยังเป็นคนที่ strong มากๆอีกด้วย เพราะว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่เลย ซึ่งถ้าหากมีเวลาว่างรถเมล์ก็จะเข้ามาฟิตเนสเพื่อออกกำลังกาย แต่ว่าแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะว่ารถเมล์ออกแค่ท่าเบาๆเพื่อความปลอดภัย ล่าสุดรถเมล์ก็ใส่ชุดออกกำลังกายเข้าฟิตเนส แล้วก็ยังออกมาอวดท้องโตที่ใกล้คลอดเต็มทีแล้ว โดยรถเมล์ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า กลมๆนี่อะไร พุงนำนมเป็นแบบนี้นี่เอง โอ้ยท้องโตมากๆเลยค่ะ แถมงานนี้ยังทำเอาแฟนๆหลุดโฟกัสไปที่ความสวยเป๊ะออร่ากระจายของรถเมล์อีกด้วย ยอมใจเลยใกล้คลอดแล้วก็ยังไม่โทรมเลย แฟนๆคอมเมนต์กันมารัวๆเลยว่า พุงนำนมของจริงคุณแม่ น่ารัก สวัสดีครับคุณรถเมล์สุดยอดไปเลย ท้องก็แก่ใกล้จะคลอดแล้ว แต่ก็ยังสวยออร่าอยู่เลย สมแล้วที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี